ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจ The First Step in Exploring Duna พวกเราคือทีม Lynx Star จากโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโลกของเรานั้นจะอยู่ได้อีกกี่ทศวรรษ การหาดาวดวงใหม่ที่คล้ายคลึงกับดาวบ้านเกิดของเรานั้น จึงจำเป็นอย่างมาก ภารกิจที่เราจะทำคือ การสำรวจสภาพอากาศ สภาพทางธรณีวิทยา และไบโอมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์บนดาว duna ในอนาคต โดยองค์ประกอบยานของเรานั้น มี 1. ดาวเทียม มีเดลต้า V 220 เมตรต่อวินาที มีมวล 3.442 ตัน 2. ยานที่จะกลับเคอร์บิน มีเดลต้า V 481 เมตรต่อวินาที มีมวล 4.565 ตัน 3. ยาน lander มีเดลต้า V 955 เมตรต่อวินาที มีมวล 5.853 ตัน 4. ยานโรเวอร์ มีมวล 0.823 ตัน และ 5. คอปเตอร์บินสำรวจขนาดเล็ก รวมกับจรวดที่จะไป duna ทั้งหมด มีเดลต้า V 4,899 เมตรต่อวินาที มีมวล 395.932 ตัน ความสูง 50.3 เมตร ความกว้าง 5.1 เมตร ความยาว 7.7 เมตร มีชิ้นส่วนทั้งหมด 228 part และมี 14 stage ซึ่งได้จากการทดลองและนำคำนวณ ซึ่งเพียงพอไปยังภารกิจ
การปล่อยยานจากฐาน ควรปล่อยเมื่อ phase angle 44 องศา
ในตอนปล่อยยานเราจะใช้จรวดส่วนที่ 1 เป็นส่วนที่พายานไปสู่ชั้นบรรยากาศ จรวดส่วนที่ 2 ช่วยสร้าง orbit รอบเคอร์บินอยู่ที่ 90-100 กิโลเมตร และจรวดส่วนที่ 3 ช่วยส่งยานไปยัง duna ส่วนหัวเปิดออกมาจะมีดาวเทียม ยานแม่ หรือยานที่พากลับเคอร์บิน ยานที่ใช้ แลนเดอร์ และโรเวอร์ 1 คัน
และการโคจรรอบเคอร์บินใช้ delta V 3,400 เมตรต่อวินาที และความเร็วหลุดพ้น 950 เมตรต่อวินาที ใช้ Gravity Assist ของเคอร์บินช่วย และใช้ delta V 1,080 เมตรต่อวินาที เพื่อส่งไปวงโคจร Human Transfer และ intercept กับดาว duna ในเวลา 200 วัน เพื่อเข้าสู่วงโคจรของ duna ระหว่างทางจะถอดส่วนที่เป็นดาวเทียมเพื่อสร้าง Polar Orbit ที่ Altitude 400-500 กิโลเมตรบนดาว duna ส่วนยานอีกลำจะสร้าง orbit ที่ดาว duna อยู่ที่ Altitude 90-120 กิโลเมตร โดยใช้ 720 เมตรต่อวิ delta V และสแกนพื้นผิวหาจุดที่เหมาะสมที่สุดกับการลงจอดและสร้างจุด waypoint และนำยาน landing ตามจุด waypoint ที่สร้างไว้ โดยใช้ 567 เมตรต่อวิ delta V และกางร่มในระยะ 2,500 เมตร
เมื่อยาน landing บนดาว duna ได้สำเร็จ เราจะปล่อยโรเวอร์เพื่อสำรวจบนพื้นผิวและสภาพอากาศ พบว่าบนดาว duna มีพื้นผิวลักษณะขรุขระและมีหลุมคล้ายการพุ่งชนของอุกกาบาต วัดค่าอุณหภูมิได้ 150.19 เคลวิน หรือเท่ากับ -122.96 องศาเซลเซียส มีความกดอากาศ 4.8243 กิโลปาสคาล มีแรงโน้มถ่วงพื้นผิว 2.94 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และทำการเจาะเก็บตัวอย่างแร่เพื่อส่งกลับไปวิเคราะห์ที่เคอร์บิน หลังจากเก็บข้อมูลทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราจะทำการ lander ยานเพื่อขึ้นมา docking กับยานแม่ที่โคจรรอบ duna โดยขึ้นมาในระยะ 80-90 กิโลเมตร เพื่อสร้างวงโคจรให้ยานทั้งสองลำมาเจอกันในระยะ 4 กิโลเมตร แล้วทำการ docking หลังจาก docking ได้สำเร็จเราจะถ่ายโอนข้อมูลทั้งหมดมายานแม่เพื่อส่งกลับไปยังเคอร์บิน
เมื่อภารกิจของเราจบลง เราต้องนำยานที่มีข้อมูลกลับมายังเคอร์บิน ตำแหน่งดาว duna ควรอยู่หน้าเคอร์บินเป็นมุม -75 องศา และใช้ความเร็วหลุดพ้น 1372.4 ms
การสำรวจอวกาศเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและท้าทายอย่างยิ่ง เราได้เปิดประตูสู่อนาคตของมนุษย์ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมมือกันในการสำรวจและสืบค้นประวัติศาสตร์ของจักรวาลของเรา พวกเราจะกลับมาอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ ขอบคุณและลาก่อนครับ